เขาขอให้เรียกประชุม สภาความมั่นคงแห่งชาติ เพราะเขาต้องการให้สภาความมั่นคงแห่งชาติ อนุมัติ มาตรการตัดไฟฟ้า ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดเกตเวย์ ดังนั้นพฤติกรรมเมื่อวานนี้ ผมอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟังอย่างเข้าใจ วันที่สิบหก เป็นวันที่ คณะกรรมการของสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยเฉพาะ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อน การป้องกันและแก้ปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านหรือสอปชต เขาขอให้เรียกประชุม สภาความมั่นคงแห่งชาติ เพราะเขาต้องการให้สภาความมั่นคงแห่งชาติ อนุมัติ มาตรการตัดไฟฟ้า ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดเกตเวย์ ซึ่งมีอยู่สองจุดเกตเวย์ ทางดาวเทียมไปเขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีกับเกตเวย์ที่ออกมา ทางพื้นดินผ่าน ประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น อรัญญประเทศ หรือจังหวัดตราด เขาต้องการให้สภาความมั่นคงแห่งชาติอนุมัติ ให้ตัด ใครเป็นผู้อำนวยการสอปชตครับ แม่ทัพ ผู้บัญชาการกองทัพไทย เป็นผู้อำนวยการ ศูนย์นี้ เขามีมาตรการที่ต้องการจะขุดรากถอนโคน องค์กรอาชญากรรม ข้ามชาติทั้งหลาย ที่อยู่ตลอดแนวชายแดนไทย ตั้งแต่จังหวัดตราด จันทบุรี สระแก้ว บุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษ เขาต้องการทำลาย พนันออนไลน์ ต้องการทำลาย คอลเซ็นเตอร์ต้องการทำลายแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งทั้งคนไทยและคนจีนอยู่ตลอดแนวชายแดนนั้นและ ผลกระทบที่สุดก็คือ ประชาชนคนไทย เพราะกัมพูชาคือที่ตั้งขององค์กร อาชญากรรมข้ามชาติ ค้ามนุษย์คอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์พนันออนไลน์ อยู่แถวนี้หมดครับ ตั้งแต่จังหวัดตราด จันทบุรี สระแก้ว บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษตลอดแนวชายแดนนี้เต็มไปด้วยเหล่าอาชญากรรมเหล่านี้ อาชญากรเต็มพรึบไปหมด กองทัพไทยเขาต้องการจัดการเรื่องนี้ เขาต้องการขุดรากถอนโคนเพราะมันเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศไทย โดยตรง และยังเป็นการทำลายความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียน นี่เขาต้องทำ แต่ท่านทั้งหลายครับ หลังการประชุมล้มเหลว เรื่อง Joint Boundary Committee หรือ เจ บี ซี ที่ พนมเปญล้มเหลวแล้ว แพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ประกาศ ชิง ตัดหน้าเรียกประชุม แต่เป็นการเรียกประชุมที่ไร้พลังที่สุด แพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี แต่กลับไปเรียกประชุม อยู่ที่ บ้านพิษณุโลก ทั้งที่สถานที่ที่ควรเรียกประชุม มันต้องเรียกประชุมที่ทำเนียบรัฐบาล เพราะทำเนียบรัฐบาลเป็นศูนย์กลางอำนาจของรัฐ เป็นศูนย์กลางอำนาจด้านบริหารสูงสุดของประเทศไทย แต่นี่ไปประชุมบ้านพิษณุโลก ซึ่งเป็นที่ทำงานของคณะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี และประชุมเสร็จ ข้อเสนอที่นางแพทองธารชินวัตรเสนอต่อที่ประชุม หลายคนมองว่าเป็นข้อเสนอที่ดีแต่ผมว่าเป็นข้อเสนอที่ ซื้อเวลา ข้อเสนอที่หนึ่ง ให้พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าทีมในการจัดการ เรื่อง ข้อขัดแย้ง ระหว่างไทยกัมพูชา นางแพทองธารใช้คำว่าหัวหน้าทีมไทยแลนด์ ซึ่งก็ให้ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการกองทัพไทย เข้ามาทำงานร่วมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง กลาโหม นี่ยื้อที่หนึ่ง ยื้อที่สอง เสนอ ให้มีการจัดประชุม อาร์ บี ซี ซึ่งเป็นส่วนของกองทัพ กองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชาจะต้องส่งตัวแทนมาคุยกัน ถ้าในพื้นที่อีสานก็ แม่ทัพสอง แม่ทัพภาคสองต้องคุยกับแม่ทัพภาคสาม ของกัมพูชา ก็คือพลโทบุญศิลป์พาดการจะต้องไปคุยกับ พลโทสไลดึก โดยแพทองธารบอกว่าได้ติดต่อนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแล้ว แต่ยังไม่ได้รับคำตอบขอให้กองทัพ ใจเย็นๆอย่าพึ่ง ให้มีมติ ท่านฟังดีนะครับอย่าพึ่งให้มีมติสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในการตัดน้ำตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดเกตเวย์และสำคัญที่สุดงด การส่ง ยุทธปัจจัย เข้าไปในกัมพูชา หนึ่งในยุทธปัจจัย ที่กองทัพจะต้องควบคุมและไม่ส่งเข้าไปในกัมพูชาก็คือน้ำมันและก๊าซ ข้อเสนอ ให้กองทัพไทยโดยเฉพาะ กองทัพภาคสองกับกองทัพภาคสามของกัมพูชากองทัพภาคสองของไทยกองทัพภาคสามของกัมพูชาได้เจรจา อาร์ บี ซี กันก่อน โดยยังไม่ให้สภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติ ก็คือการซื้อเวลาช่วย ฮุนเซน ถ้าไม่ช่วยฮุนเซน ฮุนเซนก็ต้องออกมาแฉสิครับเหมือนที่มาทวงบุญคุณคนเสื้อแดงเนี่ย ว่าเคยให้ที่อยู่เคยหาข้าวให้กิน เคยหาที่ให้อยู่ แค่เอาข้าวให้กินหาที่ให้อยู่ยังลำเลิกบุญคุณแต่เป็นการทวงบุญคุณตระกูลชินจะหนักขนาดไหน นี่คือการซื้อเวลาให้กับ ฮุนเซน ตอนนี้ผมอยากให้พี่น้องประชาชนแยก ปัญหาของกัมพูชาแยกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือขณะนี้ประเทศไทย ประชาชนคนไทย มีปัญหากับผู้ปกครองกัมพูชาก็คือมีปัญหากับจอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ต เรามีปัญหากับสองคนนี้ คนไทยไม่ได้มีปัญหากับคนกัมพูชาไม่ได้มีปัญหากับคนเขมร อาจจะมีคนกัมพูชาหรือคนเขมรบางคน ที่ถูกระบบการปกครองของ ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเนี่ย โฆษณาชวนเชื่อโปรปากันดาจนกระทั่ง ลุกขึ้นมาด่าทอแล้วก็ปล่อยไป เป็นเหมือนเสียงนกเสียงกาเสียงจิ้งหรีดแต่ปัญหาจริงๆก็คือประเทศไทย รัฐไทยอำนาจของรัฐไทยและคนไทยมีปัญหากับ ฮุนเซนและฮุนมาเน็ต สองพ่อลูก นี่คือข้อมูลจากพนมเปญที่ขอให้ผมนี่ถ่ายทอด ว่าช่วยถ่ายทอดทำความเข้าใจให้กับคนไทยทั้งประเทศได้ทราบด้วยเถิดว่าไอ้ที่มันมีปัญหาทุกวันนี้นี่ มันเป็นเพราะฮุนเซนและฮุนมาเน็ต ฮุนเซนรู้ว่าตัวเองนี่อยู่ได้อีกไม่นาน เพราะพฤติกรรมการใช้ชีวิตของฮุนเซน ในอดีตมันทำให้สุขภาพของฮุนเซนในปัจจุบันนี่ อยู่ในสภาพคนอมโรค ฮุนเซนสมัยเป็นนักรบ กินเหล้ามากดื่มจัดสูบบุหรี่จัด ฮุนเซนสูบบุหรี่วันละสามถึงสี่ซอง ตั้งแต่อายุสิบห้าปี ขณะนี้ยังไม่เลิก เลิกไม่ได้ สุขภาพฮุนเซนอยู่ในสภาพที่ อาจจะนอนแล้วหลับแล้วก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยก็ได้ ดังนั้นเขาจึงคิดอยู่ตลอดเวลา ว่าทำยังไงจะให้ลูกเทวดาตามนามเรียกขานที่ชาวพนมเปญ ชาวเสียมเรียบ ชาวพัตบองชาวศรีโสพล เรียก ฮุนมาเน็ตว่าไอ้ลูกเทวดา เขาต้องการให้ลูกชายเขาก็คือฮุนมาเน็ตเนี่ย ได้รับอำนาจเต็มในการปกครองกัมพูชาโดยไม่มีใครสามารถโค่นล้มตระกูลฮุนของเขาได้ ทุกอย่างจึงทำไปเพื่อเรื่องเดียว ไม่มีเรื่องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาเลยแม้แต่นิดเดียว